โอกาสต่อไปนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมตัวนั่งสมาธิ สมาธิเป็นกิริยาของจิต เรานั่งกำหนดจิตบริกรรมภาวนา หรือพิจารณาอะไรอยู่ เรียกว่าทำสมาธิในท่านั่ง เมื่อเราทำสมาธิในท่านั่งแบบไหนเดินจงกรมก็เอาอารมณ์แบบเดียวกัน ยืนกำหนดจิตก็เอาอารมณ์แบบเดียวกัน นอนสีหไสยาสน์ก็ใช้อารมณ์แบบเดียวกัน ไม่ต้องเปลี่ยน การแนะนำวิธีการทำสมาธิเราก็พูดกันมามาก แต่เพียงขอเตือนว่าขอให้ทุกท่าน จงมีสัจจะความจริงใจประพฤติสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น แล้วมีความซื่อตรงต่อตัวเอง ในขณะที่เราตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติอยู่ให้ทำด้วยความจริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคุณเจ้าทั้งหลาย การปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเราโดยตรง ญาติโยมทั้งหลายมีศรัทธา นำปัจจัยสี่มาบูชาคุณของเราเพราะเห็นเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง เป็นเช่นนั้นขอให้ทุกท่านต้องจงตั้งใจปฏิบัติให้มันตรงต่อธรรมต่อวินัย ตั้งใจทำจริงเพียงอย่างเดียว ใครจะถามว่าทำสมาธิแบบไหนจึงจะรู้ธรรมเห็นธรรมและจิตสงบได้ง่าย คำตอบก็คือว่าทำบ่อยๆทำมากๆทำติดต่อกันเอาเวลาทำสมาธิมากๆถ้าเราทำสมาธิเพียงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เวลาคุยกันเล่น 4-5 ชั่วโมงมันก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นทุกลมหายใจเราจะต้องกำหนดจิตทำสติ พิจารณาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พยายามอย่าส่งจิตออกไปข้างนอก ข้างนอกมันมีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่ชอบใจและไม่ชอบใจ เมื่อเรามองเข้ามาดูข้างใน เราก็จะเห็นสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจอยู่ในตัวของเรา เรานั่งอยู่กำหนดจิตดูกายของเราอยู่ เราจะรู้เราจะเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในจิต เมื่อจิตของเราไปยึดอดีตสัญญามาค้นมาคิดนึกถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้ เราก็รู้ว่าสัญญาในอดีตมารบกวนเรา เมื่อจิตของเราไม่อยู่กับบริกรรมภาวนาหรืออารมณ์ที่กำหนดพิจารณาอยู่ เราก็จะรู้ว่าจิตของเราไม่เอาไหน นี่เมื่อเราเอาใจใส่ตัวเองมองเข้ามาข้างในใจตัวเอง เราจะรู้เราจะเห็นความจริงของเราเอง ทุกท่านขอจงตั้งตัวเป็นอัตตะสัมมาปณิธิคือการตั้งตนไว้ชอบ ถ้าเราเป็นพระเป็นสงฆ์ส่งกระแสจิตออกไปข้างนอก ก็เป็นการตั้งตนไว้ไม่ชอบ ผู้ที่ตั้งตนไว้ชอบจะต้องกำหนดรู้จิตของตนเองอยู่ทุกขณะ เมื่อเราเอาจิตเอาใจมาเอาใจใส่จิตใจตัวเองภายในกายของตัวเอง มันจะทำให้สังสารวัฏของเรานี่สั้นเข้า แต่ถ้าเรามองออกไปข้างนอก ไปรู้สิ่งภายนอก สังสารวัฏของเรามันจะยืดยาวไป เพราะสิ่งภายนอกอารมณ์ภายนอกมันทำให้เราติด ในพอเราติด ความติดนี่เป็นกิเลสเป็นอุปาทาน ทุกข์ทั้งหลายชาติปิทุกขาแม้ความเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังแม้ความตายเป็นทุกข์ เพราะว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์คือความยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ภาลาหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนักเน้อ ภาลานิเสปนังสุขขังใครจะมาปล่อยวางเบญจขันธ์คือขันธ์ห้าเป็นสุขเป็นความสุขอย่างยิ่ง ดังนั้นการปฏิบัติธรรมนี้สำคัญอยู่ที่การทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก เรามีวิธีการที่จะพึงปฏิบัติในท่านั่งด้วยบริกรรมภาวนา เมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธไป บางทีจิตของเราเป็นนึกอย่างอื่น ถ้ามันคุมไม่อยู่ปล่อยให้มันคิดไปทำสติตามรู้ความคิดนั้นๆไปดังที่เคยให้คำแนะนำการภาวนาพุทโธก็ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก การทำสติกำหนดตามความคิดที่มันคิดปรุงขึ้นมาเองก็เป็นการทำสติให้มีสิ่งรู้ ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก โดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเราตั้งใจจดจ่อดูที่จิตของเรา เราจะได้พลังงานทางสติสัมปชัญญะในที่สุดจิตของเราจะมีความมั่นคงสงบแน่วแน่ลงเป็นสมาธิ สามารถที่จะทำตัวให้เป็นปกติอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ทั้งหลาย เมื่อจิตของเรามีความเป็นปกติอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาจิตสักแต่ว่ารู้รู้แล้วก็ปล่อยวางไปนั่นคือตัวปกติของจิต เมื่อจิตไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายกลายเป็นจิตปกติ ปกติตัวนี้คือตัวศีลศีลเกิดขึ้นในจิตของเรา ในเมื่อจิตมีความเป็นปกติสติมีความจดจ่อรู้อยู่ที่จิตอะไรเกิดขึ้นดับไปรู้ตลอดกาล แล้วเรามีความตั้งใจมั่นจดจ่อดูอยู่เราก็มีสัจจะความจริงใจ เมื่อมีสัจจะความจริงใจใคร่ที่จะดูกิเลสและอารมณ์ภายในจิตอยู่ตลอดเวลา เป็นการเงี่ยหูฟังตั้งใจดู อารมณ์และกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในจิตของเรา กลายเป็นสุตตะ เมื่อจิตของเรามีสุตตะสดับตรับฟังอยู่ในตัวของเราเองจดจ้องอยู่ในตัวของเราเอง สติสัมปชัญญะดีขึ้นมีปัญญารู้รอบ รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่ว เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาแล้ว จิตของเราสามารถที่จะเกิดปหาตัพพธรรมขึ้นมาคือการละและปล่อยวาง เมื่อเกิดมีการละและปล่อยวางจิตไม่ติดอยู่ในสิ่งใดนั่นคือวิมุตติความหลุดพ้นจากกิเลสและอารมณ์ คำว่าวิมุตติความหลุดพ้นไม่ใช่ว่าจิตหยุดคิดจิตนิ่ง นิ่งยังไม่รู้ไม่ชี้อะไร จิตยังมีความคิดความอ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจยังสัมผัสรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อจิตมีพลังงานเข้มแข็งคือสติคอยระแวดระวังอยู่ความยินดียินร้ายไม่เกิดขึ้น เมื่อความยินดียินร้ายไม่เกิดขึ้นจิตก็พ้นจากกิเลส เมื่อจิตพ้นจากกิเลสสบายไหมไม่วุ่นวี่วุ่นวายใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความเป็นปกติจิตอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าความวุ่นวายอาจจะมีขึ้นมาบ้างสติสัมปชัญญะจะรู้เท่าทันเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา และดังนั้นจงเพ่งเล็งเข้ามาที่จิตของเรา ดูที่จิตของเราอย่างเดียวเท่านั้น ฝึกฝนอบรมจิตให้มีสมรรถภาพดีมีความมั่นคง มีศีล มีสัจจะ มีสุตตะมีจาคะ มีปัญญา เมื่อคุณธรรมดังที่กล่าวพร้อมอยู่ในจิต ศีละคือความปกติของจิต จิตที่เป็นปกติย่อมมีความสัตย์จริง เมื่อมีความสัตย์จริง ก็ย่อมมีการเอาใจใส่ดู สิ่งที่เกิดดับอยู่กับจิต ในเมื่อเป็นเช่นนั้น สีเลนะสุขติงยันติ ในเมื่อใจเป็นปกติเป็นศีลทางดำเนินของจิตก็เป็นไป แม้ว่าสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นสัมมาสมาธิปัญญาเกิดขึ้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิ นี่คือวิถีจิตที่จะพึงเป็นไปในเมื่อเราปฏิบัติเข้าไปส่วนละเอียดของจิตแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไประแวงสงสัย ธรรมวินัยนี้ยังไม่เสื่อมสูญสำหรับผู้ที่เอาจริงเอาจัง เมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าเรามีความเอาจริงเอาจัง ฝึกฝนอบรมสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา สติสัมโพชฌังโค สติเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ย่อมเกิดขึ้น ในเมื่อมีสติจดจ่อรู้อยู่ที่จิตธรรมวิจยะดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตเกิดดับอยู่ภายในจิต เมื่อเป็นเช่นนั้นสมาธิบังเกิดขึ้นเมื่อสมาธิความมั่นคงของจิตไม่หวั่นไหว อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็บังเกิดขึ้น นี่คุณธรรมจะบังเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจทำความสงบ กำหนดจิตบริกรรมภาวนาหรือเพ่งพิจารณาอยู่ที่จิตของเราเท่านั้น เอาจิตมาไว้ในจิต ดูอยู่ภายในจิตของเรา กระแสแห่งสังสารวัฏมันจะสั้นเข้า ถ้าส่งออกไปข้างนอก โลกเขาเป็นอย่างนั้นโลกเขาเป็นอย่างนี้ไปไขว่คว้าอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่รู้ความจริง เพราะความดีความชั่วมันเกิดที่จิตกุศลอกุศลเกิดที่จิตบุญบาปเกิดที่จิต เราอบรมจิตให้มีตัวปกติคือศีล เมื่อมีศีลเป็นปกติแล้วจิตของเราก็มีความสุขสบายมั่นคงแจ่มใส พอเรามีศีลเป็นปุเรจาคะมีศีลบริสุทธิ์ คุณธรรมอื่นๆมันก็เป็นผลพลอยได้บังเกิดขึ้นมาเอง เมื่อศีลของเรายังไม่บริสุทธิ์คุณธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าการปรับพื้นฐานที่รองรับคุณธรรมนั้นมันยังไม่พร้อม เมื่อเราทำศีลของเราให้บริสุทธิ์กายวาจาของเราบริสุทธิ์จิตของเราเป็นปกติไม่เดือดร้อนเพราะเราไม่ทำความผิด แล้วจิตของเราก็เป็นปกติเราจะสามารถรู้ธรรมเห็นธรรมได้ด้วยอำนาจแห่งศีลอันบริสุทธิ์นั้น เพราะฉะนั้นสีเลนะสุขติงยันติผู้จะถึงสุคติก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาผู้ที่พร้อมด้วยโภคทรัพย์ก็คือก็เพราะศีล โภคทรัพย์หมายถึงคุณธรรมที่มีอยู่ภายในอริยทรัพย์อย่างไร สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงพระนิพพานถึงความดับกิเลสทั้งหลายก็เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเย ดังนั้น พึงชำระศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ด้วยประการฉนี้ ต่อนนี้ไปเงียบ สมาธิ จิตจะสงบหรือไม่สงบก็ตาม เมื่อเราตั้งใจกำหนด ทำสติดูที่จิตของเรา การดูจิตเป็นการเพ่ง การเพ่งคือฌาน เรียกว่าฝึกหัดเพ่ง ในเมื่อเพ่งที่จิตก็รู้อยู่ที่จิต อาการรู้เรียกว่าญาณ เพ่งเป็นฌานรู้เป็นญาณ อันนี้เป็นฌานที่เราแต่งเอา เมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิ มีปีติมีความสุขรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียว อันนั้นเป็นฌานซึ่งเกิดจากสมาธิ การภาวนาอย่าอยากเห็นโน่นเห็นนี่ ให้เห็นหัวใจของตัวเอง เวลานี้เราคิดอะไรอยู่ เรารู้อะไรอยู่ รู้อยู่ในปัจจุบันนี่ให้มากๆ แต่ภาวนาแล้วจิตส่งออกไปข้างนอกเห็นเทวดาแต่งสวยงามงามแต่งตัวสวยๆหรือก็อยากไปเป็นเทวดาได้เกิดกิเลส ไปเห็นพระอินทร์องค์เขียวๆอยากเป็นพระอินทร์ก็เป็นกิเลส ไปเห็นวิมานของเทวดาสูง7 ชั้น หรือ100 ชั้น1,000 ชั้น ถ้าอยากได้วิมานก็เป็นกิเลส เพราะฉะนั้นดูจิตดูใจของเรารู้เห็นจิตใจของเรา เมื่อเรากำหนดทำสติรู้ลงที่จิตของเราอย่างเดียว เมื่อจิตยังรู้อยู่ที่กาย มีอะไรเกิดขึ้นที่กายจิตรู้หมด กำหนดลงเดี๋ยวนี้ก็รู้เดี๋ยวนี้ รู้ว่ากายกำลังนั่งอยู่ ถ้านั่งไปนานๆมันปวดแข้งปวดขาเห็นเวทนาแล้วแม่ แต่นั่งไปนั่งมากายเบาจิตเบา กายสงบจิตสงบเกิดสุขเวทนา นั่นเห็นสุขเวทนา ทีนี้ถ้ากำหนดรู้ที่ความคิดของตัวเอง ก็เห็นจิตแล้ว อีกสักหน่อยความง่วงงุน ความง่วงเหงาหาวนอนมันเกิดขึ้น เห็นธรรมแล้วเห็นนิวรณ์ เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญก็เห็นนิวรณ์ นิวรณ์ห้ากามฉันทะ ใจมันใฝ่หาความสุขความสบาย มันไปติดความสบายแล้วมันไม่อยากทำงาน อยากอยู่สบายสบายนั่นกามฉันทะ ทีนี้ถ้าบังคับให้มันเกิดทำงาน มันก็เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญ ตรงผลสุดท้ายมันไม่ทำมันตัด มันหยุดทำการหยุดทำนั่นพยาปาทะคือความพยาบาท การตัดรอน เกิดความหงุดหงิดงุนง่านเดี๋ยวก็ง่วงนอน เมื่อง่วงนอนแล้วก็เกิดความลังเลสงสัย สงสัยว่าอย่างไร สงสัยว่าจะนั่งสมาธิหรือจะนอนดีหนอ นี่คือความลังเลสงสัย สงสัยในตัวเองเพราะขาดความแน่ขาดความขาดสัจจะความจริงใจ เมื่อความจริงใจไม่มีแพ้กิเลสมันก็ เลิกภาวนานอนดีกว่า นี่คือตัวอุทธัจจะกุกุจจะความลังเลสงสัย ตัววิจิกิจฉามันเกิดขึ้น กามฉันทะความใฝ่ในความสุขมากขึ้นพยาปาทะ ความคิด ที่ไม่อยากทำไม่อยากปฏิบัติ เมื่อความไม่อยากมันก็เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญตี พอเสร็จแล้วเกิดความง่วงนอนขึ้นมา สงสัยขึ้นมาแล้วก็เอาดีหรือไม่ดี ตัวพยาปาทะมันก็ตัดรอนตัดปุ๊บนอนดีกว่าเห็นตัวกิเลสแล้วไหม ที่ตัวอะไรไกลนักหนา จากคนเทวดาเทวดาให้หวยให้เบอร์ด้วยหรือ ถ้าเห็นแล้วหรือเขียนเบอร์ตัวเบลอมาให้ซื้อถูกผมก็อยากจะเห็นหน่อย เห็นจิตเห็นใจของเรานี่เห็นสุขเห็นทุกข์อยู่ในใจของเรานี่ ไปหาดูอะไรเรื่องของคนอื่น ไปเห็นเทวดาไปติดสมบัติเทวดา ใฝ่ฝันจะอยากเป็นเทวดา สังสารวัฏมันก็ยืดยาวต่อไปอีกเทวดามีอายุยืนตั้ง100 ปีเมืองมนุษย์นี่เท่ากับวันหนึ่งของเทวดาอุ้ย มันทุกข์เท่าไหร่อายุยืน อยากเป็นพระพรหม พรหมก็ยิ่งอายุยืนก็ยิ่งกว่านั้น ถ้าใครเกิดเป็นมดเป็นแมงเนี่ยดีที่สุดอายุมันสั้น7 วันตาย ถ้า ว่าท่านว่า ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งไปเกิดเป็นสัตว์500 ชาติเนี่ยเกิดเป็นสัตว์ตัวน้อยๆอายุสั้นๆมันจะได้พ้นกรรมพ้นเวรได้เร็ว ใครอายุยืนเท่าไหร่ก็ยิ่งต้อง เสวยทุกข์เสวยความยากลำบาก เมื่อเรามีตัวมีกายอยู่มันทุกข์แล้วทุกข์มันเกิดที่กาย ถ้าหากว่าจิตที่มันออกจากกายไปแล้วไปลอยอยู่บนเมฆบนฟ้า มันไม่มีตัวไม่มีตน ความคิดความอ่านมันก็ไม่มี มีแต่ความนิ่งใสสว่างสบาย บางทีมันแผ่รัศมีมันคล้ายมันคุมโลกไปหมด ทีนี้ก็มันคุมโลกไปหมด ตอนนี้ระวังให้ดีถ้าจิตมันไปคุมโลกไปหมดแล้ว ถ้ามันไปหลงผิด ไปมองเห็นความสว่างไสวเป็นเตโชขึ้นมา ไปกำหนดเตโชกสิณความสว่างไสวรวมตัวเป็นกองไฟ กองไฟมันลุกไหม้โลกอยู่ พอมันลุกไหม้โลกอยู่ไหม้ไปไหม้มาเดี๋ยวโลกมันจะระเบิดตูม หลวงพ่อสุบุญชินวังโสเพ่งกสิณ เพ่งไปเพ่งมาเอามองเห็นโลกลอยเด่นลุกเป็นไฟ พอลุกเป็นไฟขึ้นมาสักพักหนึ่งโลกแตกระเบิดตูมขึ้นมา สติอ่อนตกใจเข้าใจว่าโลกแตกจริงๆกระโดดลงจากกุฏิวิ่งไปเรียกคนโน้นคนนี้ พอเขาขานรับเอ้ายังไม่ตายเหรอ ทำไมจะตายล่ะไม่ได้ยินเลยโลกแตก ไปเรียกอาจารย์พรพี่ชายของท่านอาจารย์อาจารย์ เอามาเรียกทำไมล่ะกลางค่ำกลางคืน เฮ้ยยังไม่ตายเหรอจะตายยังไงไม่ได้กินเลยโลกแตก นี่ เพราะฉะนั้นใครจะไปลิเพ่งกสิณ เพ่งจิตเพ่งใจตัวเอง มหาสมเพื่อนของหลวงพ่อนี่ อาจารย์บุญนี่ก็ที่แรกท่านจะหัดเพ่งกสิณไว้ เพ่งกสิณเดี๋ยวเป็นบ้าตายแล้ว ไม่ยอมเชื่อ ทีนี้มหาสม เป็นปรริญญาสามประโยคก็ไปเพ่งกสิณที่แรกเพ่งเทียนดวงเล็กๆเพ่งคู่ก่อน ทีนี้ก็เพิ่มขึ้นเอาเทียน ออกจากเทียนแล้วตะเกียงเจ้าพายุ ออกจากตะเกียงเจ้าพายุเพ่งมันดวงอาทิตย์เลย พอตื่นเช้ามานั่งเพ่งดวงอาทิตย์ ทีนี้เสร็จแล้วจิตมันได้อุคคหนิมิตมันก็รู้สึกว่าพระอาทิตย์อยู่ในสายตาหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น แล้วก็เข้าไปติดดวงกสิณพอพระอาทิตย์โผล่ขึ้น เดินเข้าไปหาดวงอาทิตย์ เดินอยู่งั้นแหละ พอพระอาทิตย์ขึ้นมาตรงศีรษะแหงนหน้าดูพอพระอาทิตย์คล้อยลงไปเอาวิ่งตามพระอาทิตย์ไป วิ่งกลับไปกลับมากลับไปอยู่ข้าวน้ำไม่กิน ลงผลสุดท้าย7 วันตาย เพราะฉะนั้น อย่าอยากมีฤทธิ์หลาย ท่านอาจารย์สิงห์ท่านก็มีฤทธิ์ ท่านอาจารย์สิงห์มีฤทธิ์ยังไง ท่านสร้างศาลาไว้ให้เรานั่งภาวนา ฤทธิ์อะไรบุญญาฤทธิ์อาจารย์สิงห์ไม่มีฤทธิ์ใครจะมาสร้างศาลาให้ท่าน อาจารย์สิงห์มีฤทธิ์สร้างโบสถ์อาจารย์สิงห์ไม่มีฤทธิ์ใครจะมาสร้างโบสถ์ให้ หลวงพ่อถูกคนเขาถาม หลวงพ่อภาวนามานานแล้วแสดงฤทธิ์ได้ไหมได้ แสดงให้ดูได้ไหมได้ เอ้าลองแสดงสิ ก็แสดงแล้วไง เอ้าไม่เห็นแสดงแล้วพระทำไมโกหกได้ท่านไม่ได้โกหกจะมากล่าวตู่ฉันไม่ได้แกตกนรกตาย ปฏิหลังนี้ที่ฉันอยู่เนี่ย ราคามันล้านกว่า มีคนเข้ามาสร้างให้ฉันมีบุญเขาจึงมาสร้างให้นี่คือบุญญาฤทธิ์ ฤทธิ์ตามความเข้าใจของคุณมาช่วยเหลืออะไรคุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าไป แสวงหาตั้งแต่ฤทธิ์ไหน เอาฤทธิ์ในจิตในใจอิทธิฤทธิ์ในจิตเนี่ย สร้างตัวปกติให้มันเกิดขึ้นในจิต ในเมื่อตัวปกติเกิดขึ้นในจิตเนี่ย มันเป็นตัวศีล จิตมีศีลคือความเป็นปกติจิตมีศีลเป็นปุเรจาริก เมื่อศีลดีศีลบริสุทธิ์ จิตมันจะก้าวหน้าไปทางไหน ก็มีศีลเป็นผู้กำกับ จิตสงบลงไปเป็นสมาธิก็เกิดสัมมาสมาธิ จิตเกิดความคิดอ่านสติปัญญาก็เกิดสัมมาทิฏฐิ ในเมื่อตัวปกตินี่มันเด่นอยู่ตลอดเวลา จิตมันก็ต้องมองหาทางที่จะไป คือทางดำเนินไปสู่ความหมดกิเลสจากความพ้นทุกข์ เมื่อศีลดีมันก็ประคับประคองจิตให้ดำเนินไปดีสิ เมื่อจิตเดินไปดีมันก็สุขโตสีเลนะสุขติงยันติ ทางเดินของจิตนี่มันไปถูกทาง ทีนี้สีเลนะโภคสัมปทานศีลมันก็เป็นทรัพย์ อริยทรัพย์จิต ศีลทนังสัทธาทนังวิริยะทนัง ศีลเป็นทรัพย์ ศรัทธาก็เป็นทรัพย์ ความภาคความเพียรก็เป็นทรัพย์สติสัมปชัญญะปัญญาก็เป็นทรัพย์ นี่มันพร้อมเลย โดยโภคทรัพย์ เพราะมีศีลดี คนที่ภาวนาแล้วเสียสติสตังเป็นบ้าเป็นบอไปเพราะศีลไม่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบาทั้งหลายนี่ศีลไม่บริสุทธิ์ภาวนาเป็นบ้าทุกคน เพราะศีลนี่มันเป็นเครื่องประกันความปลอดภัย ในสังคมมีศีลห้ามีศีลเป็นเครื่องประกันความปลอดภัย พระก็มีศีลห้าศีล227ศีล10ศีล8ก็มันก็ศีลตัวเดียวกันนั่นแหละถ้าใครทำศีลให้บริสุทธิ์ ศีลก็เป็นเครื่องประกันความปลอดภัย คนทุศีลมันเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา ทำไมตัวปกติในใจนี่มันไม่มี ถ้าคนศีลดีพระศีลดีมันจะจี้อยู่แต่หัวใจของตัวเอง มันจะดูแต่หัวใจอยู่ตลอดเวลาใจเรามันดำหรือมันขาว ถ้ามันขาวก็หาทางสนับสนุนส่งเสริมมันขาวสะอาดยิ่งขึ้น ถ้ามันดำก็หาสบู่มาฟอก สบู่ฟอกจิตก็คืออารมณ์ทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก เพ่งจ้องมองดูกันไปสิ เพราะงั้น การทำจริง คนมีศีลบริสุทธิ์เป็นคนจริง ในเมื่อเป็นคนจริงก็มีสัจจะ เมื่อมีสัจจะก็มีธรรมะมีธรรมะก็มีขันติ เมื่อมีขันติก็มี จาคะคือการเสียสละกิเลสและอารมณ์ พระท่านไปเทศน์ว่าจาคะญาติโยมทั้งหลายเอ๋ยบริจาคเงินทองสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน ได้บุญหลายแหละ ไปเทศให้เขาเอากิเลสมาพอกหัวตัวเอง เดี๋ยวนี้กิเลสหลวงพ่อมันอยู่ที่ศาลาบ้างอยู่ที่โบสถ์บ้าง เดินมาที่ศาลานี่เห็นศาลารกๆเกิดกิเลสทันที อยู่ในกุฏิเห็นกุฏิไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมันเกิดกิเลสทันที พระไม่เข้าใจธรรมวินัยเทศสอนเจ้าคนให้สละเงินมาสร้างวัด สร้างแล้วก็ต้อง บริหารรักษา ปลูกมดมันขึ้นไม่บริหารรักษาเอา เพิกเฉยต่อที่อยู่ที่อาศัยของตนเองไม่เอาใจใส่ไม่รู้จักรักษาบริหาร ทอดทิ้งให้ผุพังลงไปโดยไม่จำเป็น เป็นอาบัติ นอกจากกิเลสจะมาท่วมมาโทท่วมทับตัวเองแล้วยังเป็นโทษ เพราะฉะนั้นใครยังไม่เก่งวินัยจะไปใช้ของให้มันดีนัก เอาไม้ไปตอกเตียงแล้วก็นอนปรากฏนอนอยู่ในป่า ถ้าอยากจะทำสะอาดเอาผ้าอาบน้ำปัดไป 2-3 ทีมันก็สะอาด สบายดี นี่อาตมาโง่มานานแล้ว